ครูจอยจะมาทบทวนบทเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในคลิปที่สองนะคะ หน้าที่สามถึงหน้าที่สี่นั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยเนาะคำชี้แจงให้นักเรียนเติมอักษรที่หายไปให้ถูกต้อง เรามาดูภาพแรกค่ะ ภาพแรกนักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ อ่ะง่ายๆ เป็นรูปแมว แล้วแมวเราสะกดยังไง มอ แอ วอ แมว เรามาสะกดกันอีกรอบนึงนะคะ มอ แอ วอ แมว คำที่สองค่ะ คำที่สอง เป็นเหมือนต้นไม้แต่ไม่มีกิ่งก้าน เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำว่า ตอ ไม้ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ตอ อ ตอ มอ ไอ ไม้ ไม่โท ไม้ รวมกันเป็น ตอ ไม้ คำที่สองค่ะ เป็นผู้หญิง แล้วก็มีเด็กน้อยๆอยู่ในอ้อมอก เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่คำนี้คือคำว่า แม่ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ ดูคำต่อไปค่ะ คือคำที่สี่ มีมือสองข้าง เหยียดออกมาแบบนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ อ่ะ คำว่า แบ มือ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คำว่า แบ มือ บอ แอ แบ มอ อือ มือ อีกรอบนะคะ บอ แอ แบ มอ อือ มือ รวมกันเป็น แบ มือ คำที่ห้าค่ะ มีตึกสูงๆ เยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคำนี้ง่ายๆเลยค่ะ คือคำว่า เมือง อ่ะ คำว่าเมือง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอ เอือ งอ เมือง มอ เอือ งอ เมือง รวมกันคือ เมืองนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะ ข้อที่หก เป็นรูป เป็นลูกกลมๆ เป็นลูกกลมๆ ถ้าเป็นส้มโอ มันต้องมีสอเสือเนาะ แต่เนี่ยเป็นลูกกลมๆ ถ้าเป็นส้ม อ่ะ ก็ต้องเป็นสอเสือ แต่เนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไร มีมอม้า ถ้าเป็นมะยม มันก็ต้องเป็นหยักๆ แต่นี่เป็นลูกกลมๆ เกลี้ยงๆ คือคำว่า มะนาว คำว่า มะนาว เราลองมาสะกดพร้อมกันนะคะ มอ อะ มะ นอ อาวอ นาว มะ นาว ไปต่อเลยค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ คำนี้คือคำว่า มีด มอ อี ดอ มีด มอ อี ดอ มีด ต่อไป คำที่แปดค่ะ เห็นคนตัวดำๆ ไม่ใช่ผีนะ เห็นคนตัวดำๆ อ่ะดูดีๆ คือคำว่า มืด มืดสะกดด้วยตัวดอเด็ก ถูกต้องค่ะ มืด อ่ะ มอ อือ ดอ มืด มอ อือ ดอ มืด คำต่อไปค่ะ คือคำที่เก้า คำที่เก้า มีแปดขา ตัวสีดำ ชักใยได้ คือคำว่า แมงมุม คือคำว่า แมงมุม เรามาสะกดคำว่า แมงมุมพร้อมกันนะคะ มอ แอ งอ แมง มอ อุ มอ มุม รวมกันเป็น แมงมุม ต่อไปคำที่สิบค่ะ คำที่สิบ ผลไม้ที่อร่อยมากๆเลย คือคำว่า มังคุด มออะ งอ มัง คอ อุ ดอ คุด รวมกันคือ มังคุด อีกรอบนะคะ มออะ งอ มัง คอ อุ ดอ คุด รวมกันเป็น มังคุด คำต่อไปค่ะ ผลสีเหลืองๆ เวลามันสุกจะเป็นผลสีเหลืองๆ คือคำว่า มะม่วง อ่ะ มะม่วง มออะ มะ มออัวงอ มวงไม้เอก ม่วง มะม่วง คำต่อไปค่ะ คือคำที่สิบสอง คำที่สิบสอง เป็นลูกกลมๆ มีรสเปรี้ยว คือคำว่า มะไฟ อ่ะ มะไฟ มออะ มะ ฟอไอ ไฟ มะไฟ อีกรอบนะคะ มออะ มะ ฟอไอ ไฟ รวมกันเป็น มะไฟ อ่า ต่อไป เรามาดู หน้าที่สี่ เรามาดูหน้าที่สี่กันนะคะ หน้าที่สี่ คำชี้แจง ให้นักเรียนผันเสียงคำที่กำหนดให้ จากนั้นเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ตัวอย่างนะคะ ครูจอยจะ อ่านตัวจะตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ดูก่อนเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า แล้วนำมาเติมนะคะ ฝนตกหนักมากจนเกิดน้ำจุดๆๆไหลหลาก จนเกิดน้ำอะไรคะ เกิดน้ำป่าไหลหลาก อ่า เรามาดูต่อไปคำที่สอง กอเองอ เกง อ่า เกง เก่ง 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 เก๋ง อีกรอบนะคะ เก่ง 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 เก๋ง อ่ะ เราลองมาเติมคำกันดูค่ะ ป๋อมเล่นฟุตบอล จุดๆๆมาก ป๋อมเล่นฟุตบอล เก่งมาก อ่า เรามาดูคำต่อไปเลยค่ะ แก้ว กอแอวอแก้ว เราลองมาผันเสียงกันดูนะคะ แก้ว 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 อีกรอบนะคะ แก้ว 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 มาดูคำถามค่ะ มามาเติมคำกันนะคะ ออสชอบกิน จุดจุดจุดมังกร ออฟ ออสชอบกิน แก้วมังกร อ่า หน้าต่อไป ข้อสี่ค่ะ ดือ ดือ เรามาผันคำว่าดือกันนะคะ ดือ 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 อีกรอบนะคะ ดือ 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 เอกเป็นเด็กจุดๆจึงถูกคุณแม่ลงโทษบ่อยๆ เอกเป็นเด็ก ดื้อ จึงถูกคุณแม่ลงโทษบ่อยๆ ต่อไปข้อห้า เตน ตอเอนอเตน อ่ะ เรามาผันคำว่าเตนกันนะคะ เตน เตน เต้น เต้น เตน อีกรอบนะคะ เต้น เตน เต้น เต้น เตน อ่ะ เรามาเติมคำกัน ออโต้เป็นนัก จุดๆๆที่เก่งที่สุดในโรงเรียน ออโต้เป็นนัก เต้นที่เก่งที่สุดในโรงเรียน คำที่หกค่ะ บวน บออวนอบวน เรามาผวนคำว่าบวนกันนะคะ บวน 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 หลังทานอาหารควรจุดๆๆปากให้สะอาดทุกครั้ง หลังทานอาหาร จุดๆๆปากให้สะอาดทุกครั้ง หลังทานอาหารควร บ้วนปากให้สะอาดทุกครั้ง ต่อไปคำที่เจ็ดค่ะ คำสุดท้าย ปอโองอ โปง อ่ะ เรามาผวนคำว่าโปงกันนะคะ โปง โป่ง โป่ง โป้ง โป๋ง โปง โป่ง โป่ง โป้ง โป๋ง ลูกจุดๆๆหลุดมือลอยไปเสียแล้ว ลูกอะไรคะ ลูกโป่งหลุดมือลอยไปเสียแล้ว อ่า วันนี้เราก็มารู้จักเติมคำแล้วก็คำผวนเอ่อการผันคำไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร สำหรับวันนี้ครูจอยไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ